ต้นแสงเงินแสงทอง ไม้ประดับสวยงาม ไม้มงคลฟอกอากาศช่วยดูดซับสารพิษ ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล ความเชื่อต้นแสงเงินแสงทอง เป็นตัวแทนของโชคลาภ บุญวาสนา หากปลูกไว้จะช่วยส่งเสริมให้มีลาภยศ เงินทอง ทำมาค้าขาย กิจการเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและผู้ที่อยู่อาศัยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าคัดมาเฉพาะต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ว่าจะเอามาใส่ปุ๋ยค่ะ และดูว่าต้นไหนที่ยาว ก็จะมาตัดยกยอดนะคะ เชิญทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ต้องทยอยกระถางต้นแสงเงินแสงทองที่อยู่ในเรือนร่มรำไรนะคะ ออกมาที่หน้าบ้านค่ะ ต้นแสงเงินแสงทองก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆชอบกันนะคะ ในคลิปนี้มีแบ่งปันในช่วงท้ายๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ เอามาวางรวมไว้บริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวย่าย่าก็นั่งทำงานตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะทำหลายๆอย่างของต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ทั้งขยายพันธุ์ ตัดยกยอด ใส่ปุ๋ย เมื่อเรามีเวลาอยู่กับต้นไม้ ต้องมาสำรวจก่อนนะคะว่าต้นไม้ใบไม้ มีอะไรให้เราช่วยเหลือบ้างนะคะ เช่นบางใบเน่าเราก็ต้องตัดทิ้งหรือดึงออกค่ะ หรือใบที่เหี่ยวที่ติดคาต้นอยู่ก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยาย่าต้องอดูแต่ละกระถางก่อนนะคะว่าแต่ละกระถางมีอะไรที่ให้เราช่วยเพื่อให้เขาเติบโตสวยงามต่อไปนะคะหลังจากการตรวจดูทุกกระถางแล้วนะคะ ดึงใบที่เน่าใบที่เหี่ยวออก เนี่ยค่ะ ได้กองใหญ่เลยนะคะ นี่คือใบที่ควรจะเอาออกจากกระถางต้นไม้นะคะ อ่า บ้างก็แหว่งเพราะหนอนแทะค่ะ อ่า บ้างก็เหี่ยวเองโดยธรรมชาตินะคะ อ่า ต้องเอาออกหมดเลย อย่าไว้คากระถางนะคะ ใบที่เหี่ยวบางใบแล้วไปติดกับใบดีๆนะคะ อาจจะทำให้ใบดีๆเน่าต่อได้ค่ะ ทีนี้ดูไปดูมาก็มีต้นนี้นะคะ อ่า อยู่ในกระถางนี้ ลำต้นย้วย อ่า เดี๋ยวยาย่าต้องตัดต้นนี้ออกนะคะ เดี๋ยวตัดเพื่อไปปลูกใหม่ค่ะ ตัดเอายอดเรียกตัดยกยอดนะคะ ไปปลูกใหม่ ตรงนี้ ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีจะขึ้นหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ที่โคนหน่อนี้นะคะ จะเห็นตุ่มตาขาวๆอยู่ค่ะ การขยายพันธุ์ต้นอโกลนีมา ถ้าเราอยากให้เขาออกรากเร็วต้องมีตัวช่วยค่ะ คือน้ำยาเร่งราก เทน้ำยาเร่งรากลงในน้ำเปล่านะคะ กะเอาพอประมาณค่ะ พอเราตัดยอดต้นพันธุ์ เรานำไปแช่ในน้ำยาเร่งรากนะคะ แช่สิบนาทีขึ้นไป แช่ข้ามคืนก็ได้ค่ะ ต้นนี้ย้วยค่ะ เราตัดเพื่อค่อยแตกต้นใหม่นะคะ โคนเขาที่อยู่ในกระถางก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาค่ะ แตกหน่อใหม่ขึ้นมาหลายต้น ตัดตรงนี้เลย เฉือนลงไปแบบนี้นะคะ แผลที่เกิดจากการตัด หากเรามีปูนแดงก็เอาปูนแดงมาป้ายทาไว้นะคะ หากไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะย่าย่าเคยทำแล้วต้นอโกลนีมาไม่เน่านะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจัดการกับต้นในกระถางก่อนให้หมดนะคะ ตรงนั้นก็ถือโอกาสแช่ไว้เลย เราก็มาทำงานตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ย่าย่าก็จะไปปลูกให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตอเดิมนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเศษนะคะ ก็จะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมาอีกเยอะหลายหน่อค่ะ ย่าย่าจะเติมปุ๋ยคอกหมักนะคะ คือมูลวัวค่ะ อโกลนีมาแต่ละกระถางนะคะ บางครั้งก็เติมปุ๋ยละลายช้าค่ะ แต่วันนี้สลับนะคะ อาจจะใส่ปุ๋ยคอกค่ะ โรยรอบๆกระถาง วงในของกระถางนะคะ เวลาเราโรยปุ๋ยคอกต้องระมัดระวังอย่าให้โดนใบหรือโดนลำต้นค่ะ เพราะไม้กระถางเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ หากโดนลำต้นหรือใบ อาจจะทำให้ลำต้นและใบเน่าเปื่อยได้นะคะใส่ปุ๋ยกระถางเล็กๆหมดแล้วค่ะ เหลือแต่กระถางใหญ่ค่ะ เอ่อเพื่อนๆคะ เวลาเราเคลื่อนย้ายไม้กระถางนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่ามีรากโผล่พ้นก้นกระถางมาหรือเปล่า ถ้ารากโผล่พ้นมาต้องเคลื่อนย้ายด้วยความระมัดระวังค่ะ ดีที่ว่าในกระถางขาวนี้มันยังไม่มีรากโผล่พ้นออกมานะคะ อันนี้ในกระถางใหญ่ต้นนี้ค่ะ เอ่อต้องใช้เชือกผูกไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าไม่ผูกไว้เพราะเขามีหลายกอค่ะ มีหลายต้นอยู่ในกระถางนี้ ก็ป้องกันไม่ให้ใบเขาโดนปุ๋ยนะคะ อ่ะ ขอเปลี่ยนภาชนะใส่น้ำยาเร่งรากหน่อยนะคะ เพราะขันแดงบานและก็น้ำอยู่ตื้นเกินไปนะคะ ก็เลยมาใส่ใน อ่า นี้เรียกจอก จอกน้ำยางนะคะ สีดำเนี่ย จอกที่รองน้ำยางค่ะ เวลา เวลากรีดยางแล้วก็จะมีน้ำยางไหลนะคะ อันนี้คือที่เราเห็นเป็นตุ่มๆนี้นะคะ คือเขาจะแตกหน่อใหม่ได้ทั้งนั้นเลย เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดอย่าตัดให้โดนตุ่มนะคะ อายาย่าจะตัดเป็นสองท่อนค่ะ นำทั้งหมดไปแช่ลงในน้ำยาเร่งรากนะคะ เอาขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ใส่ลงในแก้ว อ่า แล้วนำส่วนยอดลงปลูกค่ะ โดยเราทำหลุมด้วยนิ้วนะคะ เอาส่วนยอดใส่ลงไปค่ะ กดแน่นๆ อันนี้เรียกว่าชำยกยอดนะคะ การปักชำยกยอด คือที่ยอดนี้จะเกิดรากใหม่ขึ้นค่ะ ใส่ให้ให้เต็มนะคะ อย่าให้ล้น ให้มีที่ว่างนิดนึงนะคะ เวลาเรารดน้ำ น้ำจะได้ขังค่ะ พอน้ำขังน้ำก็ไหลไปทางก้นนะคะ คือน้ำไม่ได้แช่อยู่ในแก้วนี้ค่ะ และอีกสองแก้วก็ใส่ยอด ท่อนกลางนะคะ ท่อนกลางของลำต้นเนี่ยลงไปเหมือนกันค่ะ โดยใส่อย่าให้จมนะคะ ให้เหลือโผล่อยู่นิดนึง ประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ อ่า แล้วเขาจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่ต้องใช้เวลาค่ะ อ่า ทั้งสองต้นเลยนะคะ ทั้งสองชิ้นค่ะ ไม่ใช่ทั้งสองต้น อ่า ทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวนำไปไว้ที่ร่มๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ที่ร่มๆ เพราะจะมีต้นเก่าที่ย่าย่าเคยทำไว้แล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงที่ร่มๆแล้วนะคะ นี่คือต้นของวันนี้ค่ะ หนึ่งยอดกับสองต้นค่ะ สองท่อน อันนี้ของวันก่อนนะคะ วันก่อนที่ทำไว้ อ่า วันที่ อ่า วันที่เท่าไหร่นะ จางแล้ว อ๋อ ดูรางๆนะคะ เห็นรางๆนะคะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนมาแล้วนะคะ ของเดือนสิงหาคม อ่า มีอยู่หลายต้น เดี๋ยวยกให้เพื่อนๆดู สักต้นสองต้นนะคะ พอนี้ครบหนึ่งเดือนเองค่ะ ที่จริงต้องสี่สิบห้าวันขึ้น เอ้า นี่มีรากแล้วนะคะ อ่า กระถางนี้มีรากอ่อนแล้วค่ะ นี่มีรากออกแล้วนะคะ อ่า มีรากออกแล้วนะคะ นี่ตัดยกยอดไว้เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ยังไม่ครบสองเดือนเลย อ่า ดูกระถางอื่นว่ามีรากไหม อ่า กระถางนี้ยังไม่มีรากโผล่ออกมาเลยค่ะ ที่จริงก็ประมาณสี่สิบห้าวันนะคะ นี่หนึ่งเดือนค่ะ ก็บางชนิดของต้นไม้ก็รากออกเร็วนะคะ บางชนิดก็ต้องรอนิดนึง โดยทั่วไปก็ประมาณสี่สิบห้าวันขึ้นไปนะคะ เพราะเราปักชำโดยไม่ได้อบในถุงค่ะ คราวที่แล้วก็อบในถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีหน่อเอ่อขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ย่าย่าสังเกตนะคะ การอบในถุงหรือการไม่อบมันก็พอๆกันนะคะ ต้นไม้ก็งอกดีเหมือนกันนะคะ เมื่อนำมาวางที่ร่มๆแล้ว รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ รดน้ำให้เต็มอย่างนี้นะคะ น้ำค่อยซึมผ่านลงไปเอง แล้ว สองสาม วันเราก็มาดูอีกทีนึง ถ้าหน้าดินแห้งก็รดน้ำซ้ำ ถ้าหน้าดินยังชุ่มชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ส่วนต้นแสงเงินแสงทองที่อยู่ในกระถางที่เราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็รดน้ำตามโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมลงไปในน้ำ และนำไปราดรดค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยสลายปุ๋ยคอกที่เราเติมลงไป ทำให้รากของต้นไม้ ดูดซึมปุ๋ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะทำให้รากของพืชแข็งแรงค่ะ และหาอาหารได้ดีขึ้น นอกจากจะช่วยย่อยแร่ธาตุที่อยู่ในดินแล้วนะคะ จะทำให้ต้นพืชของเราเติบโตได้เร็วค่ะ สามารถใช้ซ้ำได้ทุกๆสัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าราดรดใบค่ะ ฉีดไปที่ใบเบาๆนะคะ เพื่อล้างทำความสะอาดใบค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่เคยถามย่าๆมานะคะ ตอนนี้เริ่มมีแบ่งปันอีกแล้วล่ะค่ะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ทั้งเป็นต้นและเป็นกอนะคะ ทักไลน์มานะคะ และย่าๆจะส่งรูปให้ดูค่ะ ขั้นตอนครบ จบในคลิปเดียวเลยยาวไปหน่อยนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย